เรื่องที่ออกมาแล้วบัดตอนห้องได้พี่เจ้า กินข้าวกินหยังเดียวขึ้นมาเดียวกุญแจลงมา ฟาดเขาย้ายเปียโทรมา มาเอา
เปิดเมนู
รถไปเฮ็ดให้แนว
เปิดเมนูครับมื้อนี้เชฟต่าย เพิ่นกำลังจะมาเร่งเมนูเพิ่น ฮะมื้อนี้ก็ เมนู ของเรานะครับวันนี้ก็คือเมนูผัดเปรี้ยวหวาน <laughs> เอาขี้มินนี่บอกขี้มิน
เอาเนี่ย เนี่ย
จังบ่ โอ้ยจะเอาขึ้นมาปลูกกันเนาะ ขยายพันธุ์ กู
เป็นเท้าทายอยู่นั่นหัวพี่จ้าไปใส่หนอ
เห็น
เสียเลยกูไอ้โทรไปก็บ่รับบัดนี้
บ่เห็นออกมาก็เลย
เอาไปแซ่เอาติด
ไปฆ่าทนตัว
จักไปไส
จิตจักจั่นกับพี่จ่าตัว
เอาก็เดินตาเจ้าอยู่เตียง
ตายอยู่ไสก็ว่านี่กูเอาเข้าใกล้อยู่กูว่าโทรไปบ่รับแล้วไปตาย
ไผผิดไม่ถึงนี่
ตัวสาวบ่ได้เอาลงมานำบาดนี้บ่เห็นมาก็เลย
เลย
ว่าเนี่ยพี่จ่าเนี่ย
ไปเฮ็ดฆ่าเลย
ขี้ล่ะ โทรไปก็บ่รับบาด83
อ้าวอันนี้ก็จะเป็นเครื่องของ เมนูเนาะก็จะมี ผักกาดหัว
จากไฟก็สิบ่เป็น
ผักกาดหัวครับ
ประกาศหัวแบบใด
มันก็เอิ้นหยังก็กะหล่ำบ่
โอ้
โอ้ กูก็หลงก็จะเป็นผักไอ้หยังก็ผักกระจ่อนเพิ่นว่า บ่นำเจ้าของว่าก็กวางตุ้งแล้วกระจ่อนบ่ นะก็กระจ่อนมาจากสวนผมเองฟาร์มผมเอง
จากฟาร์ม
<laughs> จากฟาร์ม
ขามไว้
ปลูกเองกินเองเห็นบ่ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเพิ่งแต่
มียาง
ได้กินเหรอ
มีโรงเรือนได้กินล่ะ
มียางหัน
มันจะเกินน่ะนะ
เขา เอาแต่รูปภาพเขาไปรูปเขาสั่งมา
ใส่ เอารูปภาพเขาไปลงว่าซั่นเดี๋ยวไปอุดหนุนนะจ๊ะว่าซั่น <laughs> ว้ายเดี๋ยวใจเย็นอันนั้นเป็นภาพเขายืมมาลงไว้เป็นไอ้แรงบันดาลใจซื้อว่ะ <laughs>
ห่วยคือมีแต่
มันซ้ำมันมัดมา
บ่แม่น
เนี่ย
แม่นหยัง
คือมีแต่ใบ
เอาก็มีใบอยู่
อ๋อมันก็จังซั่นตัวเขากำมาให้เว้ยใส่ไป
บ่แล้วคือแยกใบมาเนี่ย
ใบมันหล่นติน่ะ
อ่ะโอเคพี่น้องมารอติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม
มันหน่อยหล่น
กับเชฟต่ายวันนี้บ่รู้ละเมนูหยัง ก็ค่อย ดูไปนำกัน ในคลิปวิดีโอครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปแต่ละมื้อแต่ละเว้น แล้วก็ ทุกอย่าง ก็ลงทุนเบิดแล้วเนาะบ่มีหยังดอก ไผบางคนว่าโอ้ยแค่ยกโทรศัพท์ยกถ่ายก็ ก็ได้เงินได้คำมันบ่แม่นครับ ทุกอย่าง คือเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ซื้อครับโดยเฉพาะสปอนเซอร์หลักเนี่ยก็บ่เคยให้ เงินเขามาเลยครับแต่ว่าเขาก็บ่มีเขาก็บ่มีแรงบันดาลใจเฮ็ดกินนะครับ <laughs> เขานี่แหละ
แม่นอยู่
คอยปลุกเฮ็ดให้หิวข้าวหิวน้ำ
แม่นบ่
ก็สิบอกว่าดีหรือบ่ดีกับ ข้อดื่มเขาจะรู้กันครับผม
ไปข้างนอก
โอเคฝากติดตามครับผมนำกันไปเรื่อยๆ
แบกไว้ไปถิ่ม
อ้าวเพิ่นกำลังเตรียมผักครับ
ว่าเดี๋ยวเอาไปดัดมันนะหัว
เมนู
ไม่ต้อยที่นอนไปใส่ไว้ก็เลี้ยนเดียวหัว
สีสันน่ากินทีเดียวเชียว บ่
มึงเอาไปถิ่มมายังไง
กู เอาซอยหมูพี่น้อง พระเอกของงานมันหมู กินสัตว์ใหญ่มั้ย
มันก็ซอยหมดละตายมันติดกันซื่อๆดอกนั่นมันใส่น้ำร้อนมันก็เปื่อยออกหมดแล้ว
แล้วเขาซอยมาแล้ว กลับมา ป่าไปกินเขายังมาจดเจ็ดจดเจ็ด
ซอยหมดแล้ว
ซอยเบิดเบิดรวด ตัวใดบ่ได้ซอยยังออกมาซอยมันก็ซอยเป็นก่อน
มันซอยเด้น่ะมันติดกันซื่อเด้ เนี่ยมันเอาไปแช่เย็นเนาะ มันปั่นกันซื่อเอาไปใส่ก็ละลายเลยเต็มน้ำร้อน
บ่มีอยู่ตอนนี้ไงสินี่
เออเฮาคนเบิ่งเอา
แล้วก็มีตอนที่มันเหลือเขากำมาเนาะ อ่ะโอเคเสียเพิ่น ซอยซะหน่อย
เฮ้ยล่างมันก็ยุ่มให้เนาะ ย่างหนู
มาทีนี้ก็
ขี่รถอยู่8ล้อ
เตรียมเครื่องครบครันแล้วครับพี่น้อง
จักถึงบ่ถึงใส่เกือบพิษขางมาบ่
หัวพอดีอยู่แต่ว่า
ครบแล้วครบแล้วเครื่อง
แต่ บ่เผ็ดหรอก
ครบเครื่องครบครันแล้วแล้วก็หมู แล้วก็มะเขือเทศเขือเลนแล้วก็ ไอ้บรรดาผักเนาะมีกะเพรา มีผักหยังเกาะ
แต่ว่ามันกินเผ็ดกว่าดิ
จอด
ผักกระจ่อนแล้วก็ไอ้กะหล่ำแล้วก็นี่ในนี่ก็เป็น
กะหล่ำ
พริกครับผมแล้วก็กะปิ ยังหยังเกาะ ขี้มิ้นเนาะ
ใช่แล้วใช่บ่ล่ะ
โอ้ใช่แล้วบ่โอ้ไวใช่ แล้วก็นะประมาณนี้ครับผม อ่ะมารอเชฟเพิ่น โขกเพิ่นสับแล้วก็ปรุงกันบัดเฮายาวๆ พริกไทยแฮมกำลังปอกๆอยู่พริกไทยเด้อพี่น้อง
พริกลาวมี
พริกลาวบ่มีมีแต่พริกไทย เอาให้เชฟเพิ่นโขกก่อน
โอ้มันหอนเป็นตัวนี้เนาะเถอะ
โอ้ฮ้อนอีหลีเด้อเว้ย
ฮ้อนเนาะ
เอาแต่ว่า
เอา
ครึมๆอยู่แต่ว่าเอาฮ้อนเอาขนาด
เชฟเพิ่นตำเครื่องก่อนครับบัดนี้ โอเคบรรยากาศโดยรวมกับทีมงานครับ ก็จะอยู่กันจังซี่ละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้อกระต๊อบน้อยค่อยนาง เฮ็ดกินไปกินข้าวแลงแล้วพากันแยกย้าย ไปทำตามภารกิจไผมันแต่ละมื้อแต่ละเว้นแลงมามาจอยกันคือเก่า แล้วแต่มื้อ ส่วนใหญ่ก็มาเจอกันนี่ละ เคยอยู่เคยกินนำกันเนาะแต่หมู่แต่พวก คอยติดตามมันไปเรื่อยๆครับผม เอาขั่วเครื่องกันพี่น้องมาเนี่ย มาเรื่องขั้นตอนการทำมาเลยขั่วเครื่องจ้า เยอะ
ผู้มานำมัน
ขั่วเครื่องครับผม
มาล่าของขลังคักๆเลย
หอมหอม ไป
อาจารย์
เอาใส่หมูลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จวดบัดนี้ขั่วเครื่อง หอมแห้งใหม่ๆเลย โอ้ยกินนี่อบตะลวนตวน หัวใจเจ็บตายเป็นมะเร็ง แต่ไม่ได้เพื่อนละเฮ็ดเช้าเฮ็ดแลง วัตถุดิบทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจของคนทำ เฮ็ดประจำมันก็ ไอ้มีความเข้าใจใน เครื่องแล้วก็วัตถุดิบเนาะ โอเค ให้เพิ่นบรรเลงไปเรื่อยๆครับ อ้าวเหยาะน้ำเล็กน้อย เติมน้ำบานเพราะเครื่องมันแห้งแล้ว ใส่น้ำลงไปจ้า อ้าวรอสักพัก ต่อด้วยมะเขือเด่นมาเนี่ย ผัดด้วยกันอุ้ยสีสัน ถ้าเป็น เครื่องแกงไตที่เก่าเนาะเพราะว่าเฮ็ดสูตรไตอีกแล้ว ขมิ้นไตจ้า อ่ะรอครับ โอ้ยผักบาน ผักปอบานอ่ะ ลงผักครับพี่น้องโอ้ย เต็มหม้อกระทะกิน3คนเลยนี่ คิดว่าพอเราคงสิแล้วมั้งอิ่มนะ
เนี่ยเป็นงำยัง
แต่เราแล้ว ป่าเราถึงเวลาเรากินเนาะ ก็ตักไปน้ำแบ่งไว้เดียวเมื่อบานน้ำใส่ถุง มื้อเช้ากิน
กินแล้วแล้วปนปลา
โอ้ยมื้ออื่นก็กินอีกนี่ผัดเนี่ย
โอ้ย มื้อเช้าตึกแฮอยู่สา นี่ ห่วยทำให้มันอ้วนนั่นแตกสามแตกสี่
ว่ากับปลาแมงปล่อยน่ะ
ฮะ หัวซ้ำแก้ว หางแหลมว่าเป็นนั่น มีแหลมเว้ย โอ้ยว่างั้นน้ำขึ้นคักๆ
ฝดบกๆ เมนูเฮาก็เรียบร้อย
พากันไปได้มองกัน
อันนี้ก็ใส่น้ำปลาชูรสรสดี
หลายเยอะช่วงนี้บุญบอมปัง
แล้วก็
น้ำไม่หลายปานหัวหันบ่
ใส่ น้ำตาลครับมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกิน
ปลาได้อยู่
ใช่เบิด
เพื่อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
บ่ได้กินเลยบ่